สตรีก้าวหน้าพัฒนาสังคม สร้างเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลหนองเต่า อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ขอนำเสนอผลการดำเนินงานของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี การคัดเลือกคนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่น ระดับศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชน โครงการเชิดชูเกียรติคนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการกองทุน ที่ตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลหนองเต่า ณ ศาลาประชาคมบ้านหนองเต่า หมู่ที่สอง ตำบลหนองเต่า อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี สอง มีฐานข้อมูลการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เช่น จำนวนโครงการที่ได้รับอนุมัติ ประเภทเงินทุนหมุนเวียน ประเภทเงินอุดหนุน ข้อมูลจำนวนสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประเภทบุคคลธรรมดา ประเภทกลุ่มองค์กร สาม มีการจัดเอกสารและดำเนินงานกองทุนอย่างเป็นระบบ รายชื่อสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองเต่า ทะเบียนคุมลูกหนี้ สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองเต่า ทะเบียนโครงการที่ได้รับการสนับสนุนเงินทุน ประเภทเงินทุนหมุนเวียน และประเภทเงินอุดหนุน สี่ มีการวางแผนการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และมีการดำเนินงานตามแผน ห้า มีป้ายโครงสร้างคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และบทบาทหน้าที่ ด้านการบริหารจัดการหนี้ ตำบลหนองเต่าสามารถบริหารจัดการหนี้ได้เป็นอย่างดี จนทำให้ตำบลหนองเต่าไม่มีหนี้เกินกำหนดชำระ คิดเป็นร้อยละศูนย์ โดยมีการจัดทำแผนบริหารจัดการไม่ให้มีหนี้เกินกำหนดชำระดังนี้ หนึ่ง จัดทำฐานข้อมูลลูกหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีให้ถูกต้องครบถ้วน สอง สร้างการรับรู้ผ่านเวทีการประชุมของสตรีและผู้นำ สาม ตรวจสอบประวัติการชำระหนี้ของสมาชิกรายบุคคล สี่ ตรวจสอบและติดตามลูกหนี้อย่างใกล้ชิด เช่น การติดตามความก้าวหน้าของโครงการ การติดตามกระตุ้นเมื่อใกล้ถึงเวลากำหนดชำระ สี่ สรุปผลการดำเนินงานรายงานผลให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบ ห้า การประชาสัมพันธ์ให้ส่วนที่เกี่ยวข้องได้รับทราบ ด้านการรับสมัครสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีสมาชิกประเภทบุคคลธรรมดา และประเภทองค์กรดังนี้ ประเภทบุคคลธรรมดา มีเป้าหมายในฐานข้อมูลจปฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน แปดร้อยห้าสิบเจ็ด คน ซึ่งปัจจุบันได้สมัครเป็นสมาชิกแล้วจำนวน แปดร้อยหก คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดศูนย์สี่ ประเภทองค์กร จำนวน สิบ องค์กร คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย โดยมีขั้นตอนกระบวนการดังนี้ หนึ่ง จัดทำฐานข้อมูลของสตรีแต่ละหมู่บ้านให้ครบถ้วนถูกต้อง สอง ประชุมวางแผนมอบหมายให้คณะทำงานขับเคลื่อน รับสมัครสมาชิกแต่ละหมู่บ้าน ดังนี้ ประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย สร้างการรับรู้ สร้างความเข้าใจ ในการเข้าร่วมเป็นสมาชิก และผลประโยชน์ที่จะได้รับ แจ้งประชาสัมพันธ์ ผ่านที่ประชุมประจำเดือนของแต่ละหมู่บ้าน ประสานการทำงานหน่วยงานภาคี เพื่อรับสมัครสมาชิก จุดเด่นของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองเต่า ที่ประสานการทำงานได้อย่างรวดเร็ว และเห็นผลเป็นรูปธรรม ส่วนใหญ่คณะทำงานเป็นผู้นำในชุมชน เช่น ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน อสม เป็นต้น ด้านการส่งเสริมสนับสนุนเสริมสร้างอาชีพและรายได้ แก่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี หนึ่ง มีการส่งเสริมให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ขอรับการสนับสนุน เงินทุนหมุนเวียนเพื่อประกอบอาชีพ จำนวนโครงการที่ได้รับการสนับสนุน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน จำนวน สิบสี่ โครงการ เป็นเงินจำนวน หนึ่งล้านแปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบ บาท สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ที่กู้เงินทุนหมุนเวียนมาประกอบอาชีพและเห็นผลเป็นรูปธรรมดังนี้ หนึ่ง กลุ่มเลี้ยงเป็ดเทศหมู่สี่ตำบลหนองเต่า กลุ่มทอผ้าบ้านแหลไหลหมู่หกตำบลหนองเต่า โครงการเพาะเห็ดหมู่เจ็ดบ้านบกสว่าง ผลสำเร็จจากการนำเงินทุนหมุนเวียนไปประกอบอาชีพดังนี้ หนึ่ง สมาชิกที่กู้ยืมเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้พัฒนาอาชีพสร้างงานใหม่ต่อยอดขยายกิจการทำให้สตรีมีรายได้เพิ่มขึ้น สอง สตรีเกิดทักษะการทำงานเป็นทีม ทักษะการเป็นผู้นำ เรียนรู้การบริหารจัดการ เห็นคุณค่าตนเอง รับผิดชอบ ช่วยเหลือแบ่งปัน พัฒนาตนเองครอบครัวชุมชน สาม สมาชิกกู้ยืมเงินโครงการ สามารถคืนเงินได้ตามสัญญา มีการสนับสนุนกลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในตำบล ให้ขึ้นทะเบียนผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อป จำนวน สาม กลุ่มดังนี้ หนึ่ง กลุ่มทอผ้าบ้านแหลไหลหมู่หก ตำบลหนองเต่า สอง กลุ่มเพาะเห็ดบ้านบกสว่างหมู่เจ็ด ตำบลหนองเต่า สาม กลุ่มทำดอกไม้จันทน์และเหรียญโปรยทาน มีการส่งเสริมช่องทางการตลาดให้กับกลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยจัดตลาดนัดชุมชนจำนวนสองแห่งเพื่อเพิ่มช่องทางการตลาด คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองเต่า ได้ฝึกอบรมทักษะการทำดอกไม้จันทน์และเหรียญโปรยทาน จำหน่ายให้กับสภาวัฒนธรรมตำบลหนองเต่า การประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางออนไลน์เช่นเพจ เฟซบุ๊ก ของคณะทำงาน เว็บไซต์สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอตระการพืชผล และกลุ่มไลน์ของสมาชิก การจัดแสดงและจำหน่ายสินค้ากิจกรรมต่างๆ ภายในตำบลเช่น งานประเพณีท้องถิ่น ถนนสายวัฒนธรรม งานโอท็อป และกิจกรรมของส่วนราชการ มีการส่งเสริมสมาชิกกองทุน ให้ประกอบอาชีพและดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มาสู่การปฏิบัติ ผ่านกิจกรรม ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ลดรายจ่ายในครัวเรือน ได้บริโภคอาหารปลอดภัย แบ่งปันแก่เพื่อนบ้าน และพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้ ให้ผู้สนใจเข้าศึกษาดูงาน มีการจัดกิจกรรม ถนนสายผัก ปันรักปันสุข ณ บ้านหนองเต่า หมู่ที่สอง ตำบลหนองเต่า เพื่อแบ่งปันอาหารระหว่างสมาชิกในหมู่บ้าน มีการจัดกิจกรรม สตรีหนองเต่าแบ่งปันรักปลูกผักปลอดภัย และได้จัดตั้งศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์สตรีตำบลหนองเต่า เพื่อแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ให้กับสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีและบุคคลทั่วไป มีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะชีวิตวิถีใหม่ เยาวชนไทยสร้างอาหารเป็น โดยร่วมกันปลูกผักสวนครัว ณ โรงเรียนบ้านหนองเต่า และรณรงค์ให้เด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาลงมือปฏิบัติจริง โดยมีโรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ในการลงมือถ่ายทอด วิถี ปฏิบัติสู่ลูกหลาน เกิดเป็นอาหารกลางวันปลอดภัยไร้สาร ผสานทักษะในโรงเรียน ด้านการพัฒนาศักยภาพสตรีและองค์กรสตรี มีการส่งเสริมให้สมาชิกประเภทองค์กร ขอรับการสนับสนุน เงินอุดหนุน เพื่อพัฒนาศักยภาพสตรีและองค์กรสตรี มีโครงการที่สตรีในตำบลได้รับการพัฒนาศักยภาพและทักษะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน จำนวน ห้า โครงการ หนึ่ง ฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพสตรีตำบลหนองเต่า สอง ฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพบทบาทสตรีตำบลหนองเต่า สาม สตรีไทยใส่ใจสุขภาพและสิ่งแวดล้อม สี่ คณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลหนองเต่า แบ่งปันรักปลูกผักปลอดภัย ห้า ฝึกอบรมอาชีพการทำดอกไม้จันทน์และเหรียญโปรยทาน สตรีและองค์กรสตรีในตำบลได้รับการพัฒนาศักยภาพและทักษะในการดำเนินงานกองทุน คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลได้ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมศักยภาพของสตรีและองค์กรสตรีอย่างต่อเนื่อง ผ่านการจัดอบรม ให้ความรู้และทักษะที่จำเป็นต่อการบริหารจัดการกองทุนอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในด้านการวางแผน การจัดทำโครงการ การบริหารงบประมาณ การติดตามประเมินผล เพื่อให้สตรีสามารถทำงานได้อย่างมั่นใจและโปร่งใส นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาทักษะอาชีพ และทักษะทางสังคม เพื่อเสริมสร้างบทบาทของสตรีให้เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงในชุมชน สามารถขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆของกองทุน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อกลุ่มเป้าหมาย และประชาชนในพื้นที่อย่างแท้จริง โดยมุ่งหวังให้สตรีเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน มีการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างสตรี องค์กรสตรี และภาคีเครือข่ายอื่นๆในพื้นที่ เพื่อบูรณาการการทำงานร่วมกัน คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองเต่าได้จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อส่งเสริมความร่วมมือระหว่างสตรีองค์กรสตรีและภาคีเครือข่ายต่างๆในพื้นที่อาทิเช่นองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเต่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองเต่าสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอตะการพืชผลสำนักงานเกษตรอำเภอตะการพืชผลศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสำนักงานปศุสัตว์อำเภอมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีและหน่วยงานภาครัฐอื่นๆและผู้นำหมู่บ้านผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนคณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลทีมปฏิบัติการตำบลวัดโรงเรียนในพื้นที่อย่างต่อเนื่องโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจร่วมถ่ายทอดประสบการณ์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและพัฒนาแนวทางการดำเนินงานร่วมกันให้มีประสิทธิภาพ มีการส่งเสริมให้สมาชิกกองทุนมีส่วนร่วมทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมในชุมชนคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองเต่ามีส่วนร่วมในการดำเนินการช่วยเหลือสตรีผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสผู้พิการกลุ่มเปราะบางในหมู่บ้านตำบลและอำเภอ ร่วมกับผู้นำชุมชนและคณะสงฆ์ในตำบลจัดตั้งสภาวัฒนธรรมตำบลหนองเต่าเพื่อรับจัดงานศพให้กับผู้เสียชีวิตในตำบลเพื่อลดค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต เป็นแกนนำในการส่งเสริมให้สตรีมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนอย่างต่อเนื่องเป็นแบบอย่างตามแนวทางวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง ยึดหลักการมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆเช่น มีส่วนร่วมในระบอบประชาธิปไตยร่วมในกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชนมีส่วนร่วมในเวทีประชาคมเพื่อจัดทำแผนชุมชนแผนพัฒนาตำบลและมีส่วนร่วมในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด มีการส่งเสริมให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอนุรักษ์และจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยมีการคัดแยกขยะก่อนทิ้งมีการคัดแยกขยะที่สามารถรีไซเคิลไปขายได้เป็นต้น มีการส่งเสริมให้สมาชิกกองทุนมีการออมเงินเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเองโดยมีการออมเงินเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันทางด้านการเงินในพื้นที่ตำบลหนองเต่ามีการออมเงินคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยของครัวเรือนทั้งหมดในตำบล มีการออมเงินทุกหมู่บ้านผ่านกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต การออมเงินสัจจะของกองทุนหมู่บ้านเป็นต้น ผลงานที่เห็นผลเป็นรูปธรรมดังนี้ หนึ่ง โครงการฝึกอบรมอาชีพการทำดอกไม้จันทน์และเหรียญโปรยทานให้กับสตรีในตำบล โดยสตรีในทุกหมู่บ้านทำดอกไม้จันทน์และเหรียญโปรยทาน จำหน่ายให้กับสภาวัฒนธรรมตำบลหนองเต่า ส่งผลให้สตรีมีรายได้ ห้าร้อยถึงสองพัน บาทต่อคนต่อเดือน สอง โครงการคณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลหนองเต่า แบ่งปันรักปลูกผักปลอดภัย ซึ่งสตรีเป็นแกนหลักในการขับเคลื่อน ให้ประชาชนปลูกพืชผักไว้กินเองบริเวณบ้าน และส่งผลให้มีการจัดตั้ง ศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์สตรีตำบลหนองเต่า เพื่อแบ่งปันเมล็ดพันธุ์ให้กับประชาชนในตำบล เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ในระดับครัวเรือนและชุมชน ส่งผลให้สตรีมีรายได้และลดรายจ่ายจำนวน หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทต่อคนต่อเดือน สาม กลุ่มทอผ้า บ้านแหลไหล เป็นกองทุนที่ไปส่งเสริมสนับสนุนให้กลุ่มมีทุนในการดำเนินกิจกรรม ในกลุ่มอย่างต่อเนื่อง ได้พัฒนาอาชีพต่อยอดขยายกิจการ ทำให้สตรีมีรายได้เพิ่มขึ้น ส่งผลให้มีรายได้ ห้าร้อยถึงสามพัน บาทต่อคนต่อเดือน สี่ โครงการเพาะเห็ดหมู่ที่เจ็ดบ้านโบกสว่าง ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์หลายด้าน ทั้งสร้างรายได้ เสริมการลดรายจ่ายในครัวเรือน และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ กลุ่มนี้จะเพาะเห็ดหลายอย่าง เช่น เห็ดขอนขาว เห็ดนางฟ้านางรม ซึ่งจะเพาะตามฤดูกาล ส่งผลให้สตรีมีรายได้ ห้าร้อยถึงสามพัน บาทต่อคนต่อเดือน ด้านการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีช่องทางการสื่อสารและการดำเนินงาน ด้านสมาชิกกองทุน หรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ผ่านระบบออนไลน์ คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองเต่า มีการสื่อสารการดำเนินงาน ผ่านระบบไลน์กลุ่มของคณะทำงาน และประชาสัมพันธ์การดำเนินงาน ผ่านไลน์กลุ่มปกครองตำบลหนองเต่า เพจตำบลหนองเต่า เพจและเว็บไซต์สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอตะการพืชผล มีการประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจงานกองทุนด้านสมาชิก และประชาชนในเขตพื้นที่ตำบล คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองเต่า ให้ความสำคัญกับการประชาสัมพันธ์ สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทและภารกิจของกองทุน แก่สมาชิกและประชาชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง โดยใช้หลากหลายช่องทางในการสื่อสารเช่น การประชาสัมพันธ์ผ่านเสียงตามสาย การประชุมประจำเดือนของหมู่บ้าน การลงพื้นที่พูดคุยกับกลุ่มเป้าหมาย การเผยแพร่ข้อมูลผ่านสื่อออนไลน์ เช่น เฟซบุ๊ก ไลน์ และเว็บไซต์หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมรณรงค์ ส่งเสริมรับสมัครสมาชิกใหม่ การนำเสนอผลงานของกลุ่มอาชีพ และการเผยแพร่ผลสำเร็จของโครงการต่างๆ เพื่อสร้างการรับรู้ ความเชื่อมั่น และกระตุ้นให้เกิดการมีส่วนร่วมของประชาชนในตำบลอย่างเป็นรูปธรรม คณะทำงานขับเคลื่อนมีภาพลักษณ์ที่ดีในการดำเนินงานกองทุน คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองเต่า ได้ดำเนินงานตามบทบาทหน้าที่ด้วยความตั้งใจ โปร่งใส และมีจิตอาสา ส่งผลให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีในสายตาของสมาชิกกองทุน และประชาชนในพื้นที่ การทำงานของคณะทำงานมีลักษณะเด่นคือ ความสามัคคี ความรับผิดชอบ ความใกล้ชิดกับชุมชน ทำให้สามารถขับเคลื่อนงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน นอกจากนี้ คณะทำงานยังเป็นแบบอย่างในการแต่งกายสุภาพ มีความเป็นผู้นำในชุมชน เข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญของตำบล เช่นงานวัฒนธรรม งานรณรงค์ งานกิจกรรมอื่นๆ ส่งผลให้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เป็นที่รู้จักกว้างขวาง และได้รับความเชื่อมั่นจากหน่วยงานภาคีเครือข่าย และประชาชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ด้านการปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ การตรวจสอบความถูกต้องเบื้องต้นของโครงการที่สมาชิกยื่นขอรับการสนับสนุน เงินทุนหมุนเวียน เงินอุดหนุนจากกองทุน คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองเต่า ให้ความสำคัญกับการตรวจสอบความถูกต้องเบื้องต้นของโครงการที่สมาชิกยื่นขอรับการสนับสนุนจากกองทุน ทั้งในรูปแบบเงินทุนหมุนเวียนและเงินอุดหนุน ดังนี้ การตรวจสอบเอกสาร ตรวจสอบความครบถ้วนถูกต้องตามแบบฟอร์ม รายละเอียดโครงการวัตถุประสงค์และงบประมาณให้ตรงตามระเบียบของกองทุน การลงพื้นที่จริง คณะทำงานจะลงพื้นที่เพื่อสอบถาม พิจารณาความเหมาะสม ความเป็นไปได้ และความจำเป็นของโครงการ การให้คำปรึกษา หากพบข้อผิดพลาด หรือจุดที่ควรปรับปรุง จะให้คำแนะนำแก่สมาชิกทันที พร้อมแนะนำการเขียนโครงการให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น การนำเสนอการตรวจสอบ เสนอผลต่อคณะอนุกรรมการระดับอำเภอ เพื่อพิจารณา กระบวนการนี้ช่วยลดความเสี่ยงด้าน ความโปร่งใส สร้างความเชื่อมั่นแก่สมาชิก และทำให้โครงการที่ได้รับอนุมัติมีคุณภาพ ตอบโจทย์ความต้องการของชุมชนได้จริง การให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษาของสมาชิก คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองเต่าทำหน้าที่ให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษาแก่สมาชิกกองทุนอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง โดยเน้นการให้ความรู้ความเข้าใจ และแนวทางในการเข้าถึงแหล่งทุน รวมถึงการบริหารจัดการโครงการให้เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ การให้คำปรึกษาครอบคลุมได้หลายด้าน เช่น การเขียนโครงการขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนและเงินอุดหนุน การวางแผนการดำเนินงาน การคำนวณต้นทุนผลตอบแทน การบริหารจัดการกลุ่ม การบันทึกบัญชีและการส่งคืนเงินกองทุน การพัฒนาผลิตภัณฑ์เชื่อมโยงสู่ช่องทางตลาด การเตรียมความพร้อมสู่การเป็นผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อป บทบาทของคณะทำงานในฐานะที่ปรึกษา ส่งผลให้สมาชิกมีความมั่นใจ กล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจ และสามารถพัฒนาโครงการของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมเติบโตอย่างยั่งยืนในระยะยาว ประสานส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานในเขตพื้นที่ตำบล คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองเต่า มีบทบาทหน้าที่สำคัญในการประสานส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานกองทุนในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ โดยทำหน้าที่เป็นกลไกเชื่อมโยงระหว่างสมาชิกกองทุน หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคีเครือข่ายในระดับตำบลและอำเภอ เช่น ประสานการรับสมัครสมาชิกใหม่ในแต่ละหมู่บ้าน ส่งเสริมการจัดทำโครงการอาชีพให้เหมาะสมกับบริบทของชุมชน สนับสนุนการจัดอบรมพัฒนาทักษะอาชีพ ร่วมกับหน่วยงานภาคีในการส่งเสริมสุขภาพ สิ่งแวดล้อม การศึกษา และพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน ติดตามประเมินผลการดำเนินงานโครงการ พร้อมสรุปรายงานผลแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การติดตามการดำเนินงานของสมาชิกกองทุนในเขตพื้นที่ตำบล คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองเต่า ได้ดำเนินการติดตามผลการดำเนินงานของสมาชิกกองทุนอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ เพื่อให้มั่นใจว่าโครงการที่ได้รับการสนับสนุน เป็นไปตามวัตถุประสงค์และส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อสมาชิกและชุมชนได้อย่างแท้จริง กิจกรรมในการติดตาม การลงพื้นที่เยี่ยมเยียนกลุ่มอาชีพที่ได้รับการสนับสนุน การประเมินความก้าวหน้าในการดำเนินกิจกรรมอาชีพ การให้คำแนะนำเพิ่มเติมหรือแนวทางแก้ไขปัญหาที่พบ การติดตามการชำระหนี้ตามสัญญาเงินทุนหมุนเวียน การเก็บข้อมูลเชิงรายได้ ความพึงพอใจและการต่อยอดกิจการ การติดตามอย่างใกล้ชิดช่วยให้คณะทำงานสามารถวางแผนการพัฒนา การสนับสนุนสมาชิกได้ตรงจุด อีกทั้งยังส่งเสริมให้สมาชิกมีความรับผิดชอบ และสามารถพัฒนาอาชีพได้อย่างยั่งยืน การรายงานผลการดำเนินงาน ปัญหาอุปสรรค ให้อกสอได้รับทราบ คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองเต่า มีการจัดทำรายงานผลการดำเนินงานของสมาชิกกองทุนอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ โดยจะสรุปข้อมูลผลการดำเนินงานโครงการ การใช้จ่ายเงินทุนหมุนเวียนและเงินอุดหนุน ความคืบหน้าในการดำเนินกิจกรรม รวมถึงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในระดับกลุ่มและบุคคล นอกจากนี้ยังมีการรวบรวมปัญหาอุปสรรคที่เกิดจากการติดตามประเมินผล เช่น ความล่าช้าในการดำเนินงาน ทักษะของสมาชิกที่จะต้องพัฒนา หรือความเข้าใจในระเบียบการใช้ทุน พร้อมทั้งแนวทางแก้ไขเบื้องต้น ซึ่งข้อมูลทั้งหมดจะถูกรายงานให้ คณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับอำเภอ ได้รับทราบเป็นประจำ เทคนิควิธีการการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ผลงานที่ผ่านมาของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองเต่า สามารถบริหารจัดการหนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีหนี้ค้างชำระเป็นศูนย์ โดยใช้กลไกการขับเคลื่อนผ่านคณะทำงานขับเคลื่อน โดยการประชาสัมพันธ์สร้างความรู้ความเข้าใจแก่สมาชิก ที่มาขอรับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประเภทเงินทุนหมุนเวียน วิธีการขั้นตอนการดำเนินงาน ประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองเต่า มอบหมายพื้นที่รับผิดชอบ ลงติดตามสนับสนุนสมาชิกกองทุน นำผลการลงพื้นที่มาพิจารณาร่วมกัน เพื่อหาแนวทางแก้ไข ให้ความช่วยเหลือหรือส่งต่อให้คณะอนุกรรมการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอ รายงานผล ผลลัพธ์เชิงปริมาณ หนึ่ง มีการประชุมคณะทำงานขับเคลื่อน หนึ่ง เดือนต่อครั้ง สอง มีโครงการที่ได้รับการสนับสนุนเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน จำนวน สิบสี่ โครงการ สาม สมาชิกที่กู้ยืมเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัด สามารถชำระหนี้ตามกำหนดเวลา สี่ มีการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ผ่านช่องทางออนไลน์อย่างน้อย สอง ช่องทางได้แก่ เฟซบุ๊ก และ ไลน์ เชิงคุณภาพ หนึ่ง สตรีตำบลหนองเต่าสามารถเข้าถึงแหล่งทุนในการประกอบอาชีพสร้างรายได้และมีส่วนร่วมในการทำงาน สอง โครงการที่เสนอผ่านคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองเต่าได้รับการตรวจสอบความถูกต้องทุกโครงการ สาม คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนสามารถบริหารจัดการหนี้ภายในตำบลหนองเต่าทำให้ไม่มีหนี้ค้างชำระ สี่ การดำเนินงานของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองเต่ามีการประชาสัมพันธ์ให้ภายนอกรับรู้ ห้า สมาชิกกลุ่มที่กู้ยืมเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมีการพัฒนาสินค้าเป็นหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์เช่นกลุ่มทอผ้าบ้านแหลไหลมีการรักษาและสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นสามารถต่อยอดเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับชุมชนและชุมชนข้างเคียงได้ หก สตรีแบ่งปันน้ำใจโดยการจัดตั้งศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์สตรีตำบลหนองเต่าเพื่อแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ให้กับสมาชิกและบุคคลทั่วไป ปัจจัยความสำเร็จ หนึ่ง คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองเต่ามีความสามัคคีกระตือรือร้นในการทำงานมีจิตอาสาพร้อมที่จะดำเนินการให้สตรีพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลหนองเต่า สอง คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองเต่ามีการลงพื้นที่ตรวจสอบก่อนการพิจารณาการขอกู้เงินยืมในการประกอบอาชีพลงติดตามการดำเนินงานโครงการของกลุ่มสมาชิกที่กู้ยืมเงินเพื่อดูการประกอบอาชีพกิจกรรมตรงตรงตามวัตถุประสงค์ของการขอกู้เงินและสอบถามถึงปัญหาอุปสรรคในการประกอบอาชีพเพื่อหาแนวทางแก้ไขต่อไป